ธรรมะเรื่องเทวดากับการสวดมนต์หลวงพ่อครับ กระผมอยากถามความคิดเห็นของหลวงพ่อที่มีต่อเทวดาที่เขาสวดชุมนุมเทวดานั้นจะมีจริงหรือไม่ หลวงพ่อจรัญท่านตอบในทันทีว่าอาตมาเชื่อทำไมจึงเชื่ออาตมาจะเล่าให้ฟัง แต่เดิมนั้นอาตมาไม่เคยเชื่อเรื่องเทวดา เพราะอาตมาไม่เคยสัมผัสนี่ แล้วอาตมาจะไปเชื่ออย่างไร ในเมื่อแม่ชีก้อนทองปานเนนอายุ 87 ปี มาบอกกับอาตมาว่า เทวดามาสอนสวดมนต์ แม่ชีมาเรียนกรรมฐาน อาตมาสอนให้เดินจงกรม ให้พิจารณาเห็นหนอ แต่แม่ชีเดินจงกรมแล้วไปคิดถึงเทวดา ไปเพ่งเทวดาเข้า เทวดาก็มา แกก็เก็บเงียบไว้ แต่แล้วในที่สุดแกก็เก็บไม่ไหว ต้องการให้มีใครสักคนรับรู้เอาไว้ แกจึงมาบอกอาตมาว่า หลวงพ่อ ดิฉันเห็นเทวดาเจ้าค่ะ มาสอนสวดมนต์ให้ด้วยเจ้าค่ะ เทวดาที่ไหนแม่ชี อาตมาไม่เชื่อหรอก แต่แม่ชีก็ว่าไม่ได้โกหก อาตมาก็ถามว่าเทวดามาตอนไหนเล่า แม่ชีก็บอกว่าพอดิฉันได้ยินนาฬิกาตี 12ที่เป็นเวลาเที่ยงคืนเทวดาก็ปรากฏให้ดิฉันเห็น ไม่ได้มาเปล่านะคะ มาสอนให้ดิฉันสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ ดิฉันจึงสวดได้ อาตมาก็บอกให้แม่ชีไปถามเทวดาว่าอยู่ที่ไหน วันรุ่งขึ้น แม่ชีก็มาเล่าให้ฟังว่า เทวดาอยู่ต้นพิกุล ต้นพิกุลที่ว่านี้อาตมาถามผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้ เช่นหลวงสมานนวกิจ อดีตอธิบดีกรมป่าไม้ มาที่นี่ในตอนที่แม่ชีเห็นเทวดา ประมาณพ.ศ. 2500 หลวงสมานว่าอายุกว่า 1,000 ปี เทวดาบอกแม่ชีว่าเดิมอยู่บนสวรรค์ แล้วละเมิดกฎต่อนางฟ้า จึงถูกให้ลงมาอาศัยวิมานต้นพิกุลอยู่ จนกว่าจะหมดกรรม แล้วก็บอกวันเวลาเอาไว้ชัดเจนอาตมาก็จดไว้แล้วก็เป็นจริงพอถึงเวลาก็เหมือนที่เทวดาให้สังเกตสังกา อาตมาก็ให้แม่ชีไปถามเทวดาว่า ไปชวนมนุษย์สวดมนต์ทุกบ้านหรือไม่ เพราะอาตมาเริ่มจะเชื่อ เพราะบทเมตตาใหญ่ ที่แม่ชีสวดนี้ อาตมาไปหาที่ไหนๆก็ไม่เจอ จนกระทั่งไปรู้ว่าสมเด็จพระสังฆราชแพร วสุทัศน์ ได้นำเอาไปต่อท้ายพุทธมนต์พุทธาภิเษก และตำรับนั้นไปตกอยู่กับพระครูละมูลวสุทัศน์ พระครูละมูลนี้เป็นศิษย์สมเด็จพระสังฆราชแพร ทำสมเด็จเนื้อผงดีมากถ้ามี ก็เก็บไว้ให้ดีเชียว อาตมาไปขอตำรับมาตรวจสอบที่วัด ท่านพระครูละมูลบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ตำรับนี้ของอาจารย์อาตมาให้ใครยืมไม่ได้ อาตมาก็บอกว่าไม่ได้เอาไปเลยแต่จะเอาไปสอบทานอะไรหน่อย แล้วก็เล่าความจริงให้ท่านฟัง ท่านก็ใจอ่อนบอกว่า เอาไปเถอะ ให้ยืม7 วันแล้วเอามาส่งคืนนะ อาตมาก็เอามาเป็นตัวขอมทั้งนั้น อาตมาก็บอกแม่ชีว่ามาท่องให้อาตมาฟังหน่อย แม่ชีก็เริ่มท่องก็แก่อายุ87แล้วนี่นะ ก็ยานคางกว่าจะหลุดออกมาได้ตามประสาคนแก่ โยมเชื่อไหม แม่ชีก้อนทองคนนี้เป็นคนไม่รู้หนังสืออ่านหนังสือไม่ออกตัวขอมยิ่งไม่กระดิกใหญ่ แล้วเมตตาใหญ่ที่แกท่อง อาตมาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แกท่องด้วยความมั่นใจ อาตมาสอบกับต้นฉบับของท่านพระครูละมูลปรากฏว่าตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายไม่มีผิดเลย อาตมาถามว่าเทวดาไปชวนคนสวดมนต์ทุกบ้านหรือเปล่า เทวดาบอกกับแม่ชีมาว่าเปล่า บ้านไหน จัดที่บูชา มีโต๊ะหมู่มีพระพุทธรูปตั้งไว้ แล้วเจ้าของบ้านสวดมนต์เทวดาก็มาร่วมสวดมนต์ด้วย พระพุทธรูปเหล่าๆที่ไม่ได้เข้าพิธีอะไร เช่าบูชามาจากเสาชิงช้า หากเจ้าของบ้านเอามาตั้งแล้วสวดมนต์ไหว้พระทุกวันด้วยใจศรัทธา เทวดามาสวดมนต์หนักเข้าก็เลยเข้าสิงรักษาองค์พระเอาไว้ ก็เลยศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ ทำให้เกิดสิริมงคล ในครัวเรือน หลวงพ่อพุทธโสธรนั้น คนกราบไหว้บูชากันมาก เลยมีเทวดามารักษา16องค์ทำให้เกิดอภินิหารนานาประการ พระพุทธรูปสำคัญสำคัญก็มีเทวดารักษาทั้งนั้นแหละ เทวดาท่านว่าอย่างนั้น และเทวดาก็ว่าบ้านไหนมีพระพุทธรูปแค่ตั้งโชว์เทวดาก็ไม่ไปสวดมนต์เพราะร้อยวันพันปีไม่เคยทำวัดสวดมนต์เทวดาก็ไม่มาผ่านไปเลย คนเราก็มีเทวดารักษา คนดีมีศีลธรรม เทวดาที่เป็นบัณฑิตรักษา ถ้าคนชั่วขี้เหล้าเมายาทำชั่ว เทวดาพาลพวกมิจฉาทิฐิก็มารักษา อาตมาถามต่อไปว่า แล้วเวลาพระสักเคกาเมจะรูเป เทวดาลงมาหรือไม่ เทวดาว่ารีบลงมา เทวดาบัณฑิตมาก่อน พอเห็นเจ้าภาพกินเหล้าเมายากันในงานบุญ ก็เบ้หน้าแล้วกลับ เทวดาพาลก็เข้ามาแทนที่ เลยเกิดเรื่องเกิดราวกันตูมตามนั่นแหละ
ยามประกายแสงทองส่องงามเรืองผ่องนภา ประเทืองพองมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมาให้ ยามประกายแสงเดือนส่องยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ ศพสุขสดใสหาไทยบาน ยามคำลงโพลเพลถ่ายเทประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาลมีแต่ความมืดมน อับจนดวงมันเหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้เรือนฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เคลื่อนมาพอใจให้ชื่น ชื่นชาย ยามรุ่งแสงที่ว่างามเรื่องอารามวิไล โลกเริงสำราญปานใด หมู่มวลพันไม้ ดอกไม้ บาน เคลื่อนเมื่อยามแสงเดือนส่องราตรีพองสำราญหมู่ดาววับวามงามตระการ โลกเป็นสถานชื่นบานใจ ยามค่ำลงสลัวมืดมัวแสงสี แสนเปลี่ยวในฤดีสุขีอาลัย มีแต่ความมืดมน อับจนดวงใจ คอยคืนใหม่งามแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำยามเนืองถึงยาม ค่ำลงแล้วราตรีตามโลกยิ่งสุดงามสมความชื่นชม